เป็นอีกหนึ่ง key man สำคัญของขอนแก่นครับ
Pega.
ผ่านไปรวมๆเก้านาทีก็ยัง ไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าจังหวะหน้าหวาดเสียวของขอนแก่น เอฟ ซี ทักทายให้เห็นแล้วครับ หลุดเสาไกลไปแล้วก็ผ่านมือของ ทางด้านบรรหารทับทองครับ เล่นกันสั้นๆราศีสไลมาทางซ้าย แปะมาตรงกลางวิวัฒน์ ออกมาโอ้โหแล้วมันย้อนครับยังเก็บได้ครับที่จารุพงศ์ จารุพงศ์ มาตรงกลางณัฐพลยงสกุลเบิ้ลขึ้นมาแล้วไม่มีธงด้วยครับเอาแล้วครับสุภาพเมืองจันทร์หลุดขึ้นมาทางขวา หลุดขึ้นมาแบบนี้มีเบียดแล้วพยายามจะยิงเองโอ้โหโดน tackle ไว้จังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินบอกว่าที่บอลครับแล้วออกบอลเร็วมาเลยครับทางด้านของขอนแก่น ก็ยังลึกไปนะครับน่าเสียดายครับจังหวะของสุภาพเมืองจันทร์ครับ โอ้โหหลุดเข้าไปแล้วแต่ว่ามี ผู้เล่นของขอนแก่นนี่ตามเข้ามากดดันอยู่สองคนนะครับ ก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ ในเลขสองเนี่ยนะครับของราศีสไลยูไนเต็ดก็จะปรับเวลาทำการแข่งขันมาเป็น สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกเกมนะครับจากเดิมที่เป็น สิบแปดนาฬิกาในเว็บไซต์ของไทยลีกนะครับก็จะปรับมาเป็น สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เอาละครับแล้ววิงแบ็กเติมขึ้นมาสูงนะครับสราวุธนี่ยืนแทบจะมาเป็นหน้าต่ำ เคียงๆกับทางด้านสุภาพเลยนะครับแล้วยังติดบล็อกครับ จิ้มกลับคืนมาสราวุธ จะม้วนไปเองคืนกลับโอ้โหม้วนเข้ามาในแล้วสวยด้วยครับมองหาเพื่อนเล่นกับสุภาพเมืองจันทร์จับบอลอยู่ตรงนี้แล้วสุภาพซัดเลยครับโอ้โหยังเข้ามือผู้รักษาประตูของขอนแก่นครับ เอาแล้วครับแบบนี้ได้แลกแล้วครับโอ้โหน่าจะมีประตูให้ได้เห็นแล้วครับ ยังเข้ามือครับบัณฑิตวิชา แล้วมีสัญญาณนกหวีดครับเป็นจังหวะฟาวล์ของราศีสไลโอ้โหแล้วไปเข้าซะแรงเลยฮะ ผู้ตัดสินต้องเข้ามาเตือนครับ วันนี้ผู้ตัดสินคุณบวรกิจดวงแก้วนะครับ
Comprei.
ขออภัยครับคุณบวรทัศน์ดวงแก้วนะฮะ เอาละครับโค้ชปรีดาจันทราแล้วก็มีผู้ช่วยโค้ชอีกคนหนึ่งครับ อดีตผู้เล่น เซนเตอร์แบ็กทีมชาติไทยแล้วก็สโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับอย่างชลทิศชันทคามครับที่เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนให้กับทางด้านโค้ชปรีดาจันทราของราศีสไลครับเดี๋ยวมาดูว่า พักเล็กไปนานพอสมควรครับร่วมๆเกือบๆจะสองเดือนครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรให้เห็นบ้าง ขอนแก่น เอฟ ซี ครับบอลที่โจนาธาน มาตรงกลางครับโอ้โหจุติวานแล้วเบียดหายเลยครับตรงนี้จะเล่นชิ่งกันแล้วราศีสไลจะได้โต้กลับคืนมาบ้าง ยังไม่มีเสียงนกหวีดครับเล่นต่อจักริดมาให้จุติวาน โอ้โหแล้วราศีสไลก็ แย่งคืนไม่ได้แล้วมีฟาวล์แล้วครับ ที่แดนของราศีสไล ทางด้านโค้ชปรีดาจันครานี่ก็เข้ามารับหน้าที่รับช่วงต่อนะครับจากโค้ชปลั๊กในช่วงท้ายเลกแรกครับ ยกระดับทีมได้พอสมควรโอ้โหแล้วดอดมาทางขวาอีกแล้วครับณัฐพลดึงกลับขึ้นมาแต่ว่าแม่ยังเก็บไว้ได้ครับแต่ว่าแถวสองเป็นของราศีสไลอยู่ที่วิวัฒน์ออกมาทางขวาจารุพงษ์จารุพงษ์ครอสเข้ามาตรงกลางยังติดศีรษะครับ โอ้โหขอนแก่นครับ
กลับมาร่วง
กฤษดาครับเคลียร์ไปได้ บอลยังไม่ออกด้วยครับแล้วขอนแก่นพยายามจะตั้งเกมขึ้นมาไปแซะตรงนี้ขอนแก่นได้ฟาวล์
ข้อมูล ข้อมูลเก็บไว้ก่อน เดี๋ยว
จักริด คืนกลับมา โจนาธาน ตั้งกันใหม่เลยครับ บอลไปเซตที่ หน้าบ้านของขอนแก่นครับ ขวางกลับมาโจนาธาน ก็ยังขึ้นเกมไม่ได้มากมายนะครับทั้งสองฝั่งแต่ว่าคนราศีสไลนี่มีให้เห็นครับจะแจ้ง ฝั่งขอนแก่นก็มีหนึ่งจังหวะครับ